แต่ราคาน้ำมันดีเซลณโรงกลั่นเนี่ยมันอยู่ที่21 บาท เราก็ถามเขาว่าทำไมต้องเอา44 บาท ไปใส่อยู่ที่21 บาท ใส่ให้มันน้อยที่สุดได้ไหมถ้าเอาของแพงไปผสมของถูกแล้วมาเอเวอเรสมาเฉลี่ยราคา ราคามันก็ต้องแพงขึ้น6 เดือนหรือ1 ปีเนี่ยเราลองถอน B100 หรือทำน้ำมันให้เป็นน้ำมันดีเซลบริสุทธิ์ขึ้นมาน้ำมันดีเซลที่ไม่มีส่วนผสมนะ ของ ไบโอดีเซลสักระยะเวลา1 ปีนี้ได้ไหมอย่างนี้ก็ยังเป็นทางออกได้ซึ่งทำให้ กระทรวงพลังงานหรือประชาชนผู้บริโภคน้ำมันดีเซลมันมีทางเลือกฮะไม่ใช่ไปบล็อกเขาอย่างเดียวว่าเฮ้ยคุณต้องทำอย่างนี้คุณต้องเป็นอย่างนั้นทั้งหมด มันระบบอย่างนี้มันประชาชนมันธุรกิจมันเดินไม่ได้ประชาชนมันก็ล่มสลายธุรกิจมันก็ล่มสลายไอ้ธุรกิจขนส่งธุรกิจโลจิสติกที่จะเจริญเติบโตไปข้างหน้ามันก็ไปยากนะอันนี้ก็อยากฝากไว้ ให้พี่น้องประชาชนที่เข้าชมรายการของเราเนี่ยได้เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มันมีทางเลือกอ่ะมันไม่ใช่ไม่มีทางเลือกครับ
อืม ค่ะดรคะวันนี้หลังจากที่มีมติออกมาเรียบร้อยแล้วว่าจะมีการตรึงราคาโดยเฉพาะดีเซลเนี่ยอยู่ที่30บาทต่อลิตรนะคะรู้สึกว่าพอใจไหมคะกับการที่ออกมติมาแบบนี้แล้วมีอะไรที่อยากจะแนะนำเพิ่มเติมไหมคะ
ก็ ผิดหวังนะครับไม่ใช่พอใจผิดหวังกับมติของกบง.เพราะว่ามติกบง.เมื่อวันที่5เนี่ยเขาบอกว่าเขา จะทำผลิตภัณฑ์ใหม่ขึ้นมานะฮะ โดยลดสัดส่วนการผสมของไบโอดีเซลนะฮะแต่วันนี้กลายเป็นว่า มติกบง.วันที่5ถูกยกเลิกโดยมติของกบง.วันที่ 20นะฮะก็เป็นนั้นว่าเราไม่มีผลิตภัณฑ์ใหม่เป็น
อืม ค่ะ
B6 ก็กลับไปอีกแบบเดิมก็คือมี ดีเซลพรีเมียมนะ B7 B10 B20 ก็คือกลับไปเหมือนเดิมครับ
อืม
เพราะนั้นแล้วบอกว่าจะไป ควบคุมดูแลราคาตรึงราคาไว้ไม่เกิน30 บาท ผมคิดว่าตรงนี้คง ผิดหวังครับผิดหวังกับมติของกบง.ที่ท่าน รองนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเนี่ยเป็นประธานอยู่นะฮะ
ค่ะอยากให้ภาพหน่อยค่ะว่าพอมันไม่ได้25บาทเนี่ยนะคะพอมันเป็น30บาทเนี่ยมันส่งผลกระทบถึงชีวิตคนขับหรือว่าของเจ้าของกิจการเนี่ย มันมากมากเลยใช่ไหมคะที่มันเหมือนจะเป็นแค่5บาทแต่จริงๆเนี่ยมันส่งผลกระทบขนาดไหนเหรอคะ
ครับคือเรื่องแรกเนี่ยเราได้นำเสนอบอกว่าในช่วงสถานการณ์วิกฤตในปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าจะเป็น สถานการณ์ของวิกฤตโควิด -19 นะสถานวิกฤต ในภาวะเศรษฐกิจที่ย่ำแย่อยู่ทุกวันนี้นะแล้วก็ยังมีเรื่องของวิกฤตอุทกภัยที่ซ้ำเติมพี่น้องประชาชนอยู่เนี่ยในช่วงนี้ หลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยราคาน้ำมันมันปรับสูงมากนะโดยเฉพาะในเดือนกันยายนเนี่ยเดือนเดียวเนี่ยราคาน้ำมันปรับขึ้นถึง6ครั้งนะเราคิดว่าโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้เราไม่ไหวนะฮะทั้งที่เราเองตลอด 2-3 ปีที่ผ่านมาเกือบ3ปีเนี่ยเราก็พยายามอดทนนะเพราะอยากให้รัฐบาลได้แก้ ปัญหาในสถานการณ์วิกฤตโควิดแต่ว่าณเวลานี้เนี่ย ท่านบอกว่าท่านจะเปิดประเทศในวันที่1พฤศจิกายนแต่ข้างในเนี่ยโดยเฉพาะทางสถานการณ์ วิกฤตต่างๆยังไม่ได้รับการแก้ไข นะเราก็เลย ประชุมกันแล้วก็บอกว่าเราน่าจะให้รัฐบาลเนี่ย ช่วยตรึงราคาน้ำมันดีเซลอยู่ที่25 บาทเป็นระยะเวลา1ปีนะก็เรียนท่านว่าแนวทางแก้ไขมันมีหลายแนวทางนะ แนวทางแรกที่เรานำเรียนเสนอท่านบอกว่า ให้ท่านไปดูเรื่องโครงสร้างราคาน้ำมันนะให้มันเป็นธรรมให้มัน ยุติธรรมสำหรับผู้บริโภคหรือผู้ใช้น้ำมันตลอดถึงพี่น้องประชาชนแล้วก็กลุ่มธุรกิจผู้ประกอบการนะ เรื่องที่สองเราก็บอกว่าให้ท่านช่วยลองไปดูว่า ราคาน้ำมันสำเร็จรูปนะณโรงกลั่นในประเทศไทยกับโรงกลั่นใน สิงคโปร์นะฮะซึ่ง ในอาเซียนเนี่ยก็จะมีโรงกลั่นอยู่2ประเทศนี้แหละแล้วก็ส่งออกน้ำมันทำไมราคาสำเร็จน้ำมันสำเร็จรูป โรงกลั่นของประเทศไทยถึงสูงกว่าราคาน้ำมันสำเร็จรูปใน ประเทศสิงคโปร์นะก็อยากให้ท่านไปดู เรื่องที่3ก็ กราบเรียนให้รัฐบาลลองไปดูว่า ภาษีสรรพสามิตที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ย มันเก็บอยู่สูงมากนะจากผู้ใช้น้ำมันทุกประเภทนะฮะอย่างดีเซลนี่ก็5 บาทกว่านะครับเราก็บอกว่าท่านลองไปดูหน่อยได้ไหมนะในช่วงวิกฤตเนี่ยท่านลองลดราคาโทษลด ภาษีสรรพสามิตลงนะแล้วมันจะทำให้ราคาน้ำมันมันลงมาได้นะอีกอันหนึ่งเราก็บอกว่าเนี่ยท่านก็ไปช่วยดูเรื่อง ค่าการตลาดนะในการ ของผู้ค้ามาตรา7ดีปั๊มน้ำมันอะไรก็ดีเนี่ยว่า ค่าการตลาดถ้ามันไม่ถึง2 บาท ลงมาสักครึ่งหนึ่งได้ไหมเหลือ1 บาทเหลือสัก50 สตางค์ได้ไหมอะไรประมาณนี้นะครับ สิ่งเหล่านี้เรานำเสนอว่าเนี่ยถ้าท่านทำสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดหรือจะใช้เงินกองทุนเข้ามาพยุงราคานะให้ราคาน้ำมันดีเซลเนี่ยมีเสถียรภาพ ขึ้นเนี่ยในระยะเวลาสัก1 ปีเนี่ยผมคิดว่าถ้าทำจริงๆเนี่ยน่าจะทำได้แต่เมื่อมติกบง.ออกมาวันนี้ว่า
ค่ะ อืม
ตรึงราคาน้ำมันอยู่ที่30 บาทนะฮะแล้วก็จะเริ่มมีผลตั้งแต่วันที่1พฤศจิกายนเป็นต้นมาเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าตรงนี้มันก็เป็นปัญหาสำหรับ พี่น้องประชาชนนะแล้วก็ผู้บริโภคน้ำมันทั้งหลายเนี่ยนะครับว่า ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่มีผลกระทบอย่างมากอย่างมากเพราะว่า กลุ่มผู้ประกอบการขนส่งก็ดีในนามของสหพันธ์ขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราใช้วิธีการ ขึ้นอัตราค่าขนส่งเพิ่มขึ้นสัก 10% เนี่ย ผมว่ามันมีผลกระทบมากเพราะว่าการที่ราคาน้ำมันเพิ่มขึ้นเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยไม่เกินไตรมาสสุดท้ายของปีนี้ค่า FT ของไฟฟ้าเนี่ยนะ ค่า FT ไฟฟ้าจะขึ้นเพิ่มขึ้นมาอีกอย่างน้อยเนี่ยยูนิตละ8สตางค์หรือ10สตางค์ นะและล่าสุดเนี่ย
อืม
ค่าทางด่วนค่าอะไรต่างๆมันขึ้นหมดอ่ะแต่รายได้ของประชาชนไม่เพิ่มนะรายได้ของผู้มีรายได้ไม่ได้เพิ่มและนับวันจะแย่ลง
อืม
ผมถามว่าแล้วพี่น้องประชาชนทั้งประเทศเขาจะอยู่กันยังไงถ้าทุกอย่างมัน
ค่ะ อืม
ผลักภาระไปที่ประชาชนหมดเนี่ยมันผมว่าอันนี้รัฐบาลต้องกลับไปทบทวนนะพิจารณาครับผม
ค่ะ คุณทองอยู่คะถ้าหากว่าหลังจากนี้เนี่ยนะคะทางภาครัฐเองก็ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือไปได้มากไปกว่านี้นะคะรวมทั้งกบงเองก็ยังคงยืนยันที่จะตรึงราคาอยู่ที่เท่านี้อะค่ะได้มีการพูดคุยกันไหมคะกับกลุ่มของผู้ประกอบการแล้วก็เมื่อวานนี้ที่มีกลุ่มของผู้ที่ออกมาเรียกร้องนะคะให้ตรึงราคาน้ำมันเนี่ยหลังจากนี้ถ้าไม่เป็นไปตามข้อเรียกร้องเนี่ยจะมีการยกระดับไปแค่ไหนอย่างไรอะค่ะ
คือเราคงต้องกลับมาคุยกันนะผมคิดว่า อาจจะ สัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าเนี่ยเราอาจจะต้องคุยกันว่า ในกรณีที่มติกบง.ออกมาอย่างนี้ นะเราจะมีมาตรการยังไงในคำแถลงข่าวที่เราได้ออกไปทั้ง6มาตรการ7มาตรการเราจะนำมาตรการไหนมาใช้นะฮะอาจจะเป็นมาตรการเรื่อง โซเชียลอาจจะมาตรการเรื่อง ผ่าเมืองปิดเมืองล้อมเมืองจัดกิจกรรมเรียกว่าทักพาวเวอร์ขึ้นมาหรือว่าอาจจะใช้มาตรการหยุดเดินรถ เพิ่มขึ้นสัก 10% หรือจะใช้มาตรการ ร้องขอต่อศาลปกครองนะหรืออาจจะใช้มาตรการในส่วนที่เราจะต้องไปหาพันธมิตร นะเพื่อให้พันธมิตรไปช่วยโน้มน้าวรัฐบาลให้ดูแลเรื่อง ราคาน้ำมันดีเซลให้มันมีเสถียรภาพเช่น
อืม
เราอาจจะต้องไปคุยกับสภาอุตสาหกรรม นะสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย สภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทย สภาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเหล่านี้เป็น ภาคีเครือข่ายที่เราจะต้องเข้าไปปรึกษาหารือคุยกันผมคิดว่าหลายมาตรการเหล่านี้ อาจจะต้อง นำกลับมานำเสนอในสหพันธ์อีกรอบว่า เมื่อมติกบง.ออกมาอย่างนี้แล้วเราจะทำยังไงต่อครับผม
ค่ะ
อืม
เมื่อสักครู่น้องพลอยได้ถามคำถามหนึ่งนะคะกับทางโฆษกกระทรวงพลังงานก็ขออนุญาตยืมคำถามนี้มาถามคุณทองอยู่ด้วยว่าเป็นไปได้ไหมที่จะเจอกันตรงกลางอะค่ะระหว่างราคา25บาทถึง30บาทที่มันก็มีช่องว่างอยู่ประมาณหนึ่งถ้าหากว่า ทางกระทรวงพลังงานเองก็สามารถดูแลได้กบงบอกว่าโอเคเราเจอกันตรงกลางสัก27-28บาทนี่พอจะเป็นไปได้ไหมคะ
ผมคิดว่า ราคาต้นทุนของ อัตราค่าขนส่งที่เราอยู่ได้นะที่พออยู่ได้ <coughs> โทษครับ <coughs> มีเงินไปจ่ายค่าเงินเดือนพนักงาน มีเงินไปหมุนเวียนมีเงินผ่อนรถ อะไรเหล่านี้นะต้นทุนมันน่าจะ อยู่สัก25 บาทแต่ถ้ารัฐมีความจำเป็นที่จะต้อง มีมาตรการเนื้อหารายได้จากภาษีสรรพสามิตที่จะต้องไป ใช้จ่ายบริหารจัดการประเทศและในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะ เราคิดว่า คงคุยกันได้ครับคุยกันได้ไม่เป็นไรฮะเราก็เข้าใจรัฐบาลและเราเองเราก็ให้ความร่วมมือสนับสนุนรัฐบาลด้วยดีตลอดมานะแต่ว่าณเวลานี้มันเดือดร้อนจริงๆมันอยู่ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นถ้ามันมีโอกาสเข้ามาคุยแล้วก็มาพบกันตรงกลางอะไรตรงไหนช่วงเวลายังไงถ้า1
อืม
ปีไม่ได้6 เดือนได้ไหมนะ6 เดือนไม่ได้จะ
อืม
ราคาตรงไหนผมคิดว่า ทุกอย่างมันคุยกันได้หมดแหละครับ
พร้อมคุยใช่ไหมคะ
ครับคุยได้ครับคุยได้
อืม
แต่ว่าถ้ามันไม่คุยอะไรกันเลยแล้วต่างคนต่างไปคนละทางอันนี้ผมคิดว่าอาจจะเป็นปัญหาที่สุดแล้วก็ ผู้บริโภคน้ำมันเนี่ยหรือ ผู้บริโภคสินค้าอุปโภคบริโภคการขนส่งต่างๆมัน ก็จะเริ่มมีปัญหาแล้วครับ
อืม แต่ตอนนี้ยังมีช่องสำหรับการพูดคุยกันอยู่ใช่ไหมคะยังไม่มีใครแสดงท่าทีที่แม้นะคะทางรัฐบาลเนี่ยจะเคาะที่30 บาทเนี่ยแต่เขายังเปิดช่องพูดคุยอยู่ใช่ไหมคะ
ก็เราอาจจะทำหนังสือเข้าไปใหม่นะทบทวนนะว่า เราก็ยกตัวอย่างหลายๆมาตรการนะให้เขาเห็นช่องว่า มันมีช่องทางจะทำอ่ะทำไมท่านจะต้องไป ผลักภาระเรื่องภาษีสรรพสามิตให้กับประชาชนมากเกินกว่าความจำเป็นในช่วงวิกฤตอย่างนี้นะท่านมีช่องทางผมยกตัวอย่างอีกสักช่องทางหนึ่งเช่นณเวลานี้
อืม
B100 คำว่า B100 คือน้ำมันปาล์มเนี่ยน้ำมันไบโอดีเซลสำเร็จรูปเนี่ยนะ มันอยู่ราคา ลิตรละ44 บาท40 กว่าบาทนะฮะแต่ราคาน้ำมันดีเซลณโรงกลั่นเนี่ยมันอยู่ที่21 บาท เราก็ถามเขาว่าทำไมต้องเอา44 บาท ไปใส่อยู่ที่21 บาท ใส่ให้มันน้อยที่สุดได้ไหมถ้าเอาของแพงไปผสมของถูกแล้วมา average มาเฉลี่ยราคา ราคามันก็ต้องแพงขึ้น แต่ถามว่าณเวลานี้ ต้องไปอุ้มชาวสวนปาล์มไหมต้องไปอุ้มโรงงาน ผลิตปาล์มไหมผมคิดว่าณเวลานี้กลไกตลาด demand supply ของราคาปาล์มเนี่ย รัฐบาลแทบจะไม่ต้องไป subsidize อะไรเพราะว่าปาล์มเนี่ย มันราคามันขึ้นไปตามภาวะตลาดโลกอยู่แล้ว
อืม
นะแล้วปัจจุบันประเทศไทยเองเนี่ยช่วงเวลานี้ ปาล์มมันก็ไม่เพียงพอที่จะเปิดโรงงานหนีบน้ำมันปาล์มอะไรเหล่านี้นะครับผมคิดว่าช่วงเวลาสัก6 เดือนหรือ1 ปีเนี่ยเราลองถอน B100 หรือทำน้ำมันให้เป็นน้ำมันดีเซลบริสุทธิ์ขึ้นมาน้ำมันดีเซลที่ไม่มีส่วนผสมนะ ของ ไบโอดีเซลสักระยะเวลา1 ปีนี้ได้ไหมเพราะไบโอดีเซลนี่มันผสมเอาช่วงที่ วิกฤต ชาวสวนปาล์มราคาปาล์มตกต่ำเราก็เอามาผสม เพราะ ผลิตภัณฑ์ปาล์มเนี่ยมันเป็นพืช2 ชนิดทุกคนก็รู้ว่า ผลิตภัณฑ์ปาล์มเนี่ยมันสามารถที่จะเอาไปใช้ในเรื่องของเชิงพาณิชย์ก็ได้ โดยไม่ต้องมาใช้ในเรื่องของพลังงาน ไปทำน้ำหอมไปทำสบู่ไปทำได้ตั้งเยอะแยะผลิตภัณฑ์ที่ไปสร้างกำไรได้อะนะเพราะนั้นไม่ต้องนำเข้ามาผสมกับน้ำมันดีเซลสักช่วงเวลาหนึ่งสั้นๆถ้าราคาปาล์มมันตกต่ำขึ้นมาอีกเหลือ2
ค่ะ
บาทเราก็กลับมาผสมใหม่ใช้สูตรน้ำมันใหม่อย่างนี้ก็ยังเป็นทางออกได้ซึ่งทำให้ กระทรวงพลังงานหรือประชาชนผู้บริโภคน้ำมันดีเซลมันมีทางเลือกฮะไม่ใช่ไป
อืม
บล็อกเขาอย่างเดียวว่าเฮ้ยคุณต้องทำอย่างนี้คุณต้องเป็นอย่างนั้นทั้งหมด มันระบบอย่างนี้มันประชาชนมันธุรกิจมันเดินไม่ได้ประชาชนมันก็ล่มสลายธุรกิจมันก็ล่มสลายไอ้ธุรกิจขนส่งธุรกิจโลจิสติกที่จะเจริญเติบโตไปข้างหน้ามันก็ไปยากนะอันนี้ก็อยากฝากไว้
อือฮึ
ให้พี่น้องประชาชนที่เข้าชมรายการของเราเนี่ยได้เข้าใจว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่มันมีทางเลือกอ่ะมันไม่ใช่ไม่มีทางเลือกครับ
อืม